ต้นเพื่อนในห้องอ่ะเขาจบมาเป็นเจ้าของโรงงานเจ้าของบริษัทตำแหน่งสูงๆกันเยอะแยะเลยนะแล้วต้นนะทำไมมาขับวินก็อย่างว่าแหละก็ตอนต้นเรียนอ่ะต้นไม่ตั้งใจเรียนอ่ะติดศูนย์ติดรอก็เยอะคนอื่นเขาจบมาก็ได้ดีหมดมีแต่ต้นเนี่ยแหละเนี่ยโง่เองก็ลำบากหน่อยนะต้นอย่าบอกนะว่าบ้านหลังเนี้ยบ้านต้นอ่ะ
ใช่บ้านเราเองแต่นี่ฟิวน้องสาวเราไงที่พาไปที่โรงเรียนบ่อยๆอ่ะ
ฮัลโหลค่ะพอดีอยู่ในซอยแล้วอะค่ะชื่อหมู่บ้านอะไรนะคะโอเคค่ะอันนี้อยู่บ้านเลขที่อะไรอะคะขอบ้านเลขที่อีกทีได้ไหมคะ สิบแปดทับสี่ห้าซอยเจ็ดได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเข้าไปในหมู่บ้านแล้วจะโทรหาอีกทีหนึ่งนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะอ้าวนั่นต้นนี่ตั้งแต่เรียนจบมาไม่ได้เจอกันเลยจบมามาขับวินเนี่ยนะอ้าวต้นไม่ได้เจอตั้งนานแน่
เอาไงฟิล์มไม่เจอตั้งนานเนี่ย
มาขับวินอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ฟิล์มเราขับอยู่แถวนี้แหละเป็นไงสบายดีไหมเพื่อน
สบายดีต้นพอดีเรามาส่งของให้ลูกค้าแถวนี้อ่ะมาส่งรอบนี้นะได้คอมมิชชั่นหลายหมื่นเลยแน่
โอ้โหดีจังเลยดีใจด้วยเพื่อน
ต้นเพื่อนในห้องอ่ะเขาจบมาเป็นเจ้าของโรงงานเจ้าของบริษัทตำแหน่งสูงๆกันเยอะแยะเลยนะแล้วต้นนะทำไมมาขับวินก็อย่างว่าแหละก็ตอนต้นเรียนอ่ะต้นไม่ตั้งใจเรียนอ่ะติดศูนย์ติดรอก็เยอะคนอื่นเขาจบมาก็ได้ดีหมดมีแต่ต้นเนี่ยแหละเนี่ยโง่เองก็ลำบากหน่อยนะ
อืมตามนั้นแหละแต่ว่าฟิล์มจะไปไหนเนี่ย
ก็มาหาลูกค้าเนี่ยแหละต้นเขาบอกว่าอยู่แกนพีโน่บ้านเลขที่สิบแปดทับสี่ห้าอยู่ซอยเจ็ด
อ๋อนี่เลยขับเข้าไปนิดเดียวก็ถึงแล้วฟิล์ม
โอเคต้นเดี๋ยวเราไปส่งของก่อนแล้วก็เนี่ยเราจบมานะมีบ้านแล้วก็มีรถขับแล้วนะเงินเดือนอ่ะตั้งหลายหมื่นงั้นเราไปส่งของก่อนนะ
อืมโชคดีเพื่อนขับรถได้ดีนะ
ถึงแล้วหมู่บ้านแกนเพโนบ้านลูกค้าเราเฮ้ยถอยชนเฉยเลยอะแย่แล้วรถเราก็ไม่มีประกันด้วยทำไงดีเนี่ยอุ้ยรถเขาเป็นรอยเลยอะรอยเยอะด้วยทำไงดีเนี่ยประกันรถเราก็ไม่มีรถเขาก็เป็นรอยซะเยอะเลยเฮ้ยแย่แล้วว่าทำไงดีเนี่ย
เฮ้ยพี่ขับรถภาษาอะไรเนี่ยจอดรถอยู่ดีๆขับมาชนเฉยเลยอะ
ขอโทษด้วยนะน้องพอดีพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เซ็งอะจอดรถอยู่เฉยๆก็โดนชนงั้นพี่เรียกประกันมาละกัน
ประกันเหรอน้องพอดีประกันพี่เพิ่งหมดอ่ะ
ประกันไม่มีเหรอพี่
ใช่น้องประกันรถพี่หมดอ่ะ
โอ้โห เยอะด้วยนะเนี่ย งั้นพี่จ่ายหนูมาสองหมื่นก็ได้อย่าหนูไปทำสีเอง
สองหมื่นเลยอะน้อง พี่ไม่มีตังค์อ่ะเดี๋ยวว่าแต่สองหมื่นเลยสองพันเราก็ไม่มีจ่ายหรอกเนี่ย
พี่ขับรถก็ดีแต่งตัวก็ดีแต่ไม่มีประกันตังก็ไม่มีจ่ายแล้วพี่จะเอายังไงทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่แบบนี้เรียกตำรวจเลยดีกว่า
ใจเย็นๆก่อนน้องค่อยๆคุยกันก่อนได้ไหมอ่ะ
แล้วสรุปพี่จะเอายังไงเนี่ยประกันก็ไม่มีตังก็ไม่มีเนี่ย
ค่อยๆคุยกันไม่ได้น้อง
ฟิลมีอะไรเนี่ย
พี่ต้นก็ดูสิพี่คนนี้ถอยรถแล้วก็มาชนรถพี่ต้นประกันก็ไม่มีตังก็ไม่มีจ่าย
ฮะคันนี้รถต้นเหรอ
ใช่รถเราเองฟิล์มไหนเราขอดูหน่อยรถเป็นอะไรเยอะหรือเปล่า
ตรงเนี้ยต้น
ฟิลไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยเอง รถเรามีประกันชั้นหนึ่งเดี๋ยวเรียกมาเคลมเองก็ได้
ก็ได้พี่ต้น
ต้นขอบใจมากเลยนะที่ไม่เอาเรื่องเราอะ
ฟิล์มไหนบอกมีตังค์ไงได้คอมมิชชั่นตั้งเยอะแยะทำไมไม่ต่อประกันชั้นหนึ่งล่ะ
ช่วงนี้เราก็แย่ต้นไม่ค่อยมีตังค์เหมือนกันที่เราพูดไปอ่ะเราก็โมโมอวดไปเฉยอ่ะต้นอย่าโกรธเราเลยนะเราขอโทษจริงๆต้นอย่าบอกนะว่าบ้านหลังเนี้ยบ้านต้นอ่ะ
ใช่บ้านเราเองแต่นี่ฟิลน้องสาวเราไงที่พาไปที่โรงเรียนบ่อยๆอ่ะ
อ๋อเราจำได้แล้วที่ชอบพาไปโรงเรียนแล้วกินขนมเก่งๆอะนะ
ใช่เลยคนนี้แหละฟิล์มต่อไปก็อย่าไปดูถูกใครนะ ถ้าไม่ใช่เราเนี่ยเขาคงไม่ยอมหรอกเนี่ยถ้าไปเคลมประกันเนี่ยก็น่าจะโดนหลายตังค์อยู่นะ
ต้นเราขอโทษจริงๆนะต่อไปเนี้ยเราจะไม่ทำนิสัยแบบนี้แล้ว
มาฟิลเข้าบ้านกันพี่วิ่งรถไม่เหนื่อยเนี่ย
ได้พี่ต้นอยู่หนูหาน้ำไม่กิน
ไปก่อนนะฟิล์ม
ได้ต้น เฮ้ยไม่น่าไปดูถูกเขาเลย ดีนะเนี่ยที่เป็นต้นถ้าเป็นคนอื่นอะแย่แน่